ชุดเหล็ก Hamer แม็กขอบ ยี่สิบ ติดลบประมาณ ยี่สิบสี่ รัดด้วยยาง AMP ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างเปลี่ยนใหม่เป็นของแบรนด์ Hamer ตัว roll bar เหล็กของ Hamer นะครับรุ่นกันชนท้ายก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันเป็นของ Hamer นะครับสวัสดีครับผมปอนจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับผมมีตัว สี่ ประตูรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อมารีวิวชุดแต่งให้ดูนะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันควบคู่กับเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับด้านหน้าเราเปลี่ยนตัวชุดกระจังหน้าแบบทรงแรปเตอร์นะครับตัวหนังสือ F O R D เป็นสีดำล้วนแล้วก็ด้านบนจะมีไฟสิว สาม จุดนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี สีขาว ตัวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเปลี่ยนชิ้นใหม่เข้าไปนะครับยกของเดิมออกใส่ชิ้นใหม่ได้เลยส่วนไฟหน้าจะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี แบบนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นลูกแก้วนะจะมีเฉพาะตัว Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็จะมีไฟ C-Clamp เป็นตัว C แอล อี ดี ไฟวิ่งกลางวันเสริมด้วยตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของ ชุดเหล็ก Hamer นี่กันชนหน้าเหล็กเปลี่ยนใหม่นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับทั้งหมดสี่จุดนะ ตัว Wildtrak สี่คูณสี่ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดยังใช้งานได้เหมือนเดิมไฟด้านหน้านะครับสำหรับตัวไฟชุดกันชนนะ จะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวในหลอดเดียวกันแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ไฟตัดหมอกนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมของด้านหน้า ตัวหูลากปกติตัวหูลากตัวนี้ ของ Hamer เนี่ยปกติตัวนี้จะเป็นสีแดงใช่ไหมเราก็จะพ่นเป็นสีดำให้นะครับ นี่เราพ่นเป็นสีดำให้ของเดิมก็จะมีนะครับอยู่ด้านล่างมีให้ทั้งหมดสองหูลากนะครับ ตัวรุ่น สี่คูณสี่ เนี่ย จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับก็จะมีกล้องด้านหน้าที่กระจกมองข้างแล้วก็ด้านท้ายนะทั้งหมดสี่จุดนะครับในตัวกล้อง ด้านบนสกู๊ปฝากระโปรงที่เราเลือกใช้จะเป็นทรงฟิตนะครับตัวโลโก้จะเป็นโลโก้ม้า สีของตัวสกู๊ปเนี่ยจะเป็นสีเทาตัวรถนะครับตัดสีดำด้านแล้วก็ตัวโลโก้ม้านะครับจะเป็นสีดำเงา อันนี้ก็เป็นโดยรวมของตัวชุดแต่งด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดด้านข้างกันนะครับ สำหรับตัวด้านข้างเนี่ยซุ้มล้อที่เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วมีหมุดสีดำด้านนะครับเป็นหมุดหลอกนะ ตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกหมุดเนี่ยมันจะเจาะที่ตัวชิ้นงานแค่นั้นนะครับไม่ได้เจาะเข้าตัวถังรถยนต์แต่อย่างใดนะฮะ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับรุ่น Wildtrak เนี่ยเดิมๆเนี่ยเป็นแม็กอลลอยขนาดสิบแปดนิ้วรัดด้วยยางขนาดหน้ากว้างขนาดสองห้าห้านะครับคันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับของแบรนด์แวมไพร์นะแม็กขอบยี่สิบ ติดลบประมาณยี่สิบสี่นะครับสีก็จะเป็นสีดำเงาบิลลิ่งขอบบนเงินนะครับรัดด้วยยาง AMP ตัวนี้จะเป็นยาง AMP ตัว เอ็ม ที นะมันจะมี เอ ที กับ เอ็ม ที นะครับดอกยางจะไม่เหมือนกันตัวนี้จะเป็น เอ็ม ที แล้วก็ซีรีส์ยางเนี่ยสามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับสังเกตง่ายๆดอกยาง เอ็ม ที จะค่อนข้างใหญ่นะครับวิ่งสำหรับ ลุยลูกรังนะครับ แล้วก็ทางลุยขึ้นเขานะครับ เข้าสวนได้ดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ ตัวเนี้ยวิ่งจะค่อนข้างมีเสียงดังนิดนึงนะครับ แล้วก็ช่วงล่างมีการอัปเกรดด้วยการรองก้อนที่หัวโช้ค ตัวนี้โช้คเดิมนะครับ แต่ว่ารองที่หัวโช้คนะ ให้มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกกับลูกหมากกันโคลง ปีกนกเนี่ยลูกค้าถามว่าเราควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนในรถที่มันยกสูงนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ รถเนี่ย ถ้าเราอยากตั้งศูนย์นะ ให้มันน่าสัมผัสใกล้เคียงของเดิมจากโรงงานนะครับ ควรเปลี่ยนปีกนกนะ อันนี้ก็จะดีขึ้น แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ผมบอกจะอยู่ตรงกระจกนะครับ จะมี blind spot ตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ นี่ blind spot เราหลังคารุ่น Wildtrak เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงานมีมาให้อยู่แล้วนะครับ บันไดข้างเปลี่ยนใหม่เป็นของแบรนด์ Hamer นะครับ รุ่นนี้จะมีตัวแถบกันลื่นมาให้สำหรับตัวบันไดข้างเนี่ยจะมีสองแบบนะ จะมีแบบแถบกันลื่นกับไม่มีแถบกันลื่นนะครับ ลูกค้าเลือกได้ ด้านท้ายนะครับ ปกติเนี่ยตัว Wildtrak มันจะมี sport bar ด้านท้ายใช่ไหมแต่คันนี้ถอด sport bar ออก แล้วก็ใส่เป็นตัว roll bar เหล็กของ Hamer นะครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Warrior นะครับ ก็จะมีสปอตไลท์ด้านท้ายให้ อันนี้เป็น Wildtrak นะ แต่ว่าถอดตัว sport bar ออกนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวครอบฝาท้าย Ford เป็นสีดำด้าน เสริมอะคริลิก Ranger สีดำด้านเช่นกัน ตัวโลโก้ Ford ตัวนี้นะครับ จะมีกล้องถอยนี่อยู่ใต้โลโก้กันชนท้ายก็เปลี่ยนใหม่เช่นกัน เป็นของ Hamer นะครับ เซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดในรุ่นนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม มีสปอตไลท์มาให้ด้วย หูลากโอเมก้าจากสีแดง เราก็พ่นเป็นสีดำให้เหมือนกันด้านหน้านะ นี่ ช่วงล่างมีการรองก้อนจัดทรงยก สอง นิ้วเช่นกันนะครับ ด้วยการรองก้อนนะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกัน จะเป็นก้อนสีฟ้าๆนะครับที่ยกนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านท้ายนิดนึง อันนี้สำหรับตัว Wildtrak นะครับ ตัว Wildtrak เนี่ย ตัวปลั๊กชาร์จก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ เห็นนะ จะมีสำหรับตัว Wildtrak นะ รุ่นอื่นไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ตัวภายใน ภายในเนี่ยของตัว Wildtrak จะเป็นหนังสีดำตัดด้วยขอบสีส้มนะครับ ทั้งแผงข้างคอนโซลแล้วก็ตัวเบาะ พวงมาลัยก็จะเป็นหนังดำด้ายส้มนะครับ รุ่นนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ระบบ push start พวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทาง พวงมาลัยก็ปรับแบบนี้ได้ ขึ้นลงดึงเข้าหาตัวสี่ทิศทางนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้นี่ขนาด แปด นิ้วนะครับ หน้าจอตัวนี้ แปด นิ้วนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ ใช้ระบบหมุนนะ จะมี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับ ปรับโหมด เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบนะครับ หัวเกียร์บวก เล่นเกียร์ได้ถึง สิบ speed อันนี้คือภายในของตัวรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ ก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ ไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้ แล้วก็ส่งรถให้ด้วย ทุกอย่างจัดการให้หมดเลย ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดนะครับ หรือสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ สวัสดีครับ